ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเดี๋ยวนะน้าจะให้คนมาช่วยนะ อยากไปโรงเรียนใช่ไหม
ก็ทำงานรับจ้างทั่วไป คือเอาทุกอย่างวิธีว่า ถึงจะเหลือตัวเองและพาครอบครัวได้ มีอะไรก็ต้องทำ มีอะไรต้องแลก
และค่าในวันกี่บาทได้อะพี่
ก็แล้วแต่กับก็ว่าเจอกล้องมาก็ได้มากับพี่กล้องมันนี่มันคือ วันดวงดีก็คือจะมีกล้องเยอะ วันเดียวได้กล้องมาก็คือวันโชคดีเนาะ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าน้าจะให้คนมาช่วยนะ อยากไปโรงเรียนใช่ไหม อาทิตย์นี้วันนี้วันอังคารจันทร์อังคารพุธวันนี้ไปกี่วันละอาทิตย์นี้ได้ไปสักวันยัง
วันเดียวเลยค่ะ
ได้วันเดียววันไหน
วันจันทร์
แล้ววันจันทร์ตอนที่ไปได้ตังค์ไปกี่บาท
อืม ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบแล้วใครไปส่งอะลูกเรียน
บางทีก็เดิน บางทีพ่อ พ่อไปส่งค่ะ
เดินไปทางไหนทางนี้เหรอ
ถนนใหญ่
เดินไปโรงเรียน แล้วหนูกินอะไรอะเวลาไปโรงเรียน
ไม่กินค่ะ เพราะที่โรงเรียนเขาเลี้ยงอาหารกัน
อ๋อก็คือไม่เป็นไรไม่ได้กินไม่ได้ตังไปก็โรงเรียนเลี้ยงใช่ไหมอืม แล้วแล้วปกติลุงทำอะไรอะ
ก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
หาของเก่าอะไรเงี้ยเหรอคะ
ครับคือเอาทุกอย่างวิธีว่า ถึงจะเหลือตัวเองและพาครอบครัวได้
อืม
เราคุยแบบว่ามีอะไรก็ต้องทำ มีอะไรต้องแลก ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงกับวันดิ้นรน
อืมแล้วทำไมวันนี้ลูกสาวถึงไม่ได้ไปโรงเรียนนะพี่
แบบ ดูมันไม่พร้อมบางทีคือวันพร้อมก็โอเควันที่เราไม่พร้อมก็
อืม เขาไม่ได้ไป
จะบอกได้แต่ว่าไม่พร้อมนี่เพิ่งก็ยอมรับตัวเอง
ซึ่งบอกว่าตอนเย็นเนี่ยน้องกินอะไรอะพี่เราพี่ไปทำงานนั้น
คือ ไม่ก็
ป้าไปด้วย
ก็ต้องบางทีป้าบางทีก็คือว่าทิ้งไว้
อ๋อ
ต้องทิ้งไว้ต้องคุณบางทีว่าคือว่า
เขาพี่ต้องไปทำงาน
ใช่ผมก็ต้องทิ้งคือว่าเด็กเป็นใกล้ๆว่า
มันพาไปไม่ได้นะบางที่
ใกล้ๆจิ้น คือเป็นเรื่องปกติของผมบางทีคือ มีข้าวมากิน
พี่ไปเอาเองหรือวัดเอามา
เอาไม้ครับวัด
ก็เอามา
ก็ก็ช่างอะไอ้เป๋ว
อืมก็คือบางที่บางมือก็คือไปเอา
ก็ว่าไม่ใช่
ไปเอาข้าวมาจากในวัดโคกแยม
ครับก็เราตรงแบบนั้นคือตรงไอ้ก็โวกอะบางทีเราก็ไม่ได้ไป
อืม อืม
บางทีเราก็ สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้บางครั้งก็เราว่าทำไมโต๊ะคือว่าเริ่มนี่คืออีเริ่มนึง คือ
อืม
ที่ก็ใจบางทีว่า ก็มาจับชนกับว่า มันมันอีไปต่างไหนอะ คือมันมันอยู่ที่ว่าลูกปี
ไปไหมตัวเล็ก อยากไปไหมโรงเรียน
อยากไปไหม
อืมถึงวันนี้ที่ไม่ไปมันไม่ไม่มีอะไรวันนี้
มันยังกิ่งโบมก็ไม่รู้อยู่ไหน
จุดโรงเรียนเหรอ
ครับ
อืม
เราต้องอยาก คือเขาช่วยได้แต่ได้ปีที่ว่าในเล็กว่าช่วยมาก็คือว่าตามกำลัง
เขาก็ตามกำลังของเขาอะนะอืม
เราก็ดูแลคุณหมาถูกไหม ที่ว่า
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ